อ๋อนี่ไงนี่ไงเออ
เฮ้ยใครอะ
ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันเป็นไรอ่ะ
กูดิฟไปแล้ว
เล่นยังไงบ้างวะเหี้ยงงเลยสัส
เล่นยังไงวะมาก
อ้าอ้าว
แกตัวปลอมไอ้ไอ้ตัวปลอม
มึงอะตัวปลอมสีดำคนคนสีดำไม่ตัวปลอม
ลง ไอ้ กูอะ
อืม
โซนิกซีคิงไงอะ
โฟคิงเอ้ย
อยู่เฉยๆด้วย
มึงก็อยู่เฉยๆเอ้ย
เฮ้ยไม่มีโล่แล้วไอ้เหี้ยนี่ไงไม่มีที่ยืนในสังคม
อ่ะ มึงก็ไม่มีที่ยืนในสังคม
เนฟอร์ไอ้เหี้ยกูเลยอีกแล้ว
เอ้ย ควายเอ้ยแกนี่มันโง่จริงๆเลย
เออ
มึงหล่นอีกแล้วเหรอ
ทำไมมันตกง่ายจังวะไอ้สุดเออ มึงเอากูมาฆ่าไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอเคเหี้ย
มาดิวะมาดิมาดิ
อืม
อ้ากาย look
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า
the host Thailand is dead ไม่มีใครสู้โซนิกอย่างฉันได้หรอกน่า โอ้ยเฮีย
อืม อืมไปเลย
แต่ห่างกันแค่ห้าสิบคะแนน
อันนี้มัน อย่าเข้ามาเฮ้ย มันใช้ไม่ได้
โคตรโกงเลยเฮียมันล็อกเป้าด้วยไอ้สัส
เหรอ Take this
มันล็อกเป้านะเว้ยกูบอกจะบอกให้
เออ อ๋อ
ไอ้สัสบัก
It's no memes no memes
No meme for you เอ้ย
เอ้ยอย่าอ่ะ
โมเดลโซนิก
วู้
วุจ้าวุจ้าวุจ้า
อืมขอสักทีเถอะวะไอ้เหี้ย
วุจ้า
มันใช้ไม่ได้เออ
ไอ้โมเดลโซนิกนี่โกงมากๆกูบอกเลย
โกงดิมันล็อกอะไอ้เหี้ยมัน homing attack เลยล่ะ
มันเล่นยากนะ
มัน attack
มันต้องเออนั่นไงไอ้เหี้ยมันมี ability ไอ้สัตว์
ไม่กดอะไรอะอะไรวะ ไม่รู้ อ๋อ
อ้าวพม่างง
เออ
มึงทำไงวะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงไอ้เหี้ย
ได้ยังไง
ได้ยังไง แต่ผมไม่ทันยุ่ง
อ่ะ
อืม
อ่ะ บึม
อ๋อ
บึม
เอ้ยเอ้ย
เยอะเยอะ ไอ้เหี้ยระเบิดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูรู้อ่ะ
กูจะเล่นตัวที่มึงไม่คาดคิดไอ้เหี้ย
Install Windows ไอ้เหี้ยเสียง Windows เนี่ยตริงตริง Windows เก่าเลยนะไอ้เหี้ยไอ้ตรงกลางนี่เหมือนเหมือนวัดธรรมกายเลยเหี้ย
ตรึง ที่มันหัวนมอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ทำไมเสียงตกมันเงียบจังวะเฮ้ยมึงเลิกปากระดาษใส่กูไอ้ยา มึงเก็บกดจาก Smash มาสแปมใส่กูเลยไอ้เหี้ยอ้าไอ้เหี้ยแม่ง change the world ไอ้เหี้ยเอากูตกแล้ว
เสียง ดึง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 
เหี้ยเมื่อกี้แม่งแบบ
เสียวมาก
change the world แม่งมีมสัตว์เลย
Goodbye
ไอ้เหี้ยอมองกูสไอ้สัตว์
มูซอส
Jesus เงี้ยว
กูด่ามเล่นยากหมดเลยเอาด่านอื่นเนี่ย
ส้ม
Shadow ส้ม
ไอ้เหี้ยอร่อย I am the ultimate life
กูคือบูมโซนิก
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ผ้าพันแผลไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยอย่าอย่ากูไม่ได้อยู่จักรวาลเดียวกับมึงไอ้เหี้ย
มึงแม่ง
Chaos Control อ่ะ
Chaos Conflict
โอ้ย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 เหี้ยรัวๆเลยสัตว์โอ้ยเหี้ยสัตว์ต่อเนื่อง damage ต่อเนื่องอย่าอย่า
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
กูเป็นสิ่งมีชีวิตที่สุดยอดนะเว้ย
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยแต่กูคือสิ่งมีชีวิตสุดมีมไอ้เหี้ยกูช่วยคนจากหมู่บ้านทุกอาทิตย์นะเว้ยไอ้เหี้ยรู้ไหมมันเหนื่อยไอ้สัตว์กูจะไม่เป็นฮีโร่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้
มึงลงไปเลย
อ้าวแต่กูชนะว่ะ
ไอ้เหี้ยมาจับไหล่กู
อย่าไปจับอะไรผมไอ้เหี้ย
แล้ว
เสียแล้วมันก็เปลี่ยนเสียงตัวเองอันนี้ไงสิ
เปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนไปแล้วรอบนี้ของจริง
อะไรกัน
มึงตัวปลอมตัว
เฮ้ย โอ้ฟักดูเดือดเลือดพล่าน
ฉาก boss fight ในเกมเลยด้วยวะไอ้เหี้ยแต่เป็น player กันเองไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ย
<laughs> มาดิครับ มึงเป็นอะไร
มึงแกล้งกูไอ้เหี้ย
กูเปล่าเลยเฮียมึงทำตัวเอง
เนี่ยมึงเสียเนี่ยมึงเอากูมาฆ่ากูว่าแล้วไม่ชวนกูมาเล่นเกมนี้ไอ้เหี้ย
มึงทำตัวเองไอ้เฮียไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย
ไอ้เหี้ย ไม่ชอบเขามันยกนิ้วโป้งลง กูทำท้าสำเร็จแล้ว
มึงไม่ใช่ impostor อะ
เนี่ย
มึง
อืมน้องไก่เกมมิ่ง
เอ้า กูไม่เล่นแล้วนะ Among Us แม่งโคตร
เหี้ยแม่งดำ
bug เลยสัสกูหลีแม่งเลยเลยกันไอ้เหี้ยกูสัญญากับ
ฟันอ้าว จะ
คนในหมู่บ้านว่ากูจะกระทืบมึงไอ้เหี้ย เอาเหี้ยเอ้ย รู้ว่ากูมีอะไรกูมีคำพูดสุดท้ายอยากจะบอกกับมึงไอ้เหี้ย Volcano Wonder Pan
อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
Volcano Wonder Pants! What? That doesn't even make any...
โอ้ยเหี้ยหล่น
เหี้ยนี่อะไร มีอะไรจะสั่งเสียไหมโซนิก
Volcano Wonder Pan
อะไรวะมันมันดูไม่ make sense เลยอ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยเหมือน
อ่ะ เหี้ยตายพร้อมกันด้วยอย่าไอ้มึงต้องมาจับกูแล้วมึงเป็นไอโอเหรอไอ้เหี้ยอย่า ร่างกายเป็นของนายเองนายจะให้ใครมาแตะต้องนายไม่ได้
It's no good.
ไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ขโมยการอากาศอย่าเออ
<laughs>
มันแกล้งผมมันเอาผมมาแกล้งผมมาผมมาแกล้งครับ
ผมไม่ได้แกล้งอะไรเลยครับโหดไครอสเป็นเอง
ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยมันมัน damage ต่อเนื่องไอ้เหี้ยผ้ามันแผ่นผ้าพันคอมันเท่มากเหรอวะฮะเท่มากเหรอฮะหืม
เอ้ย
กู homing กู homing attack รัวๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยลงไปก่อนลงไปก่อนลงไป
เอ้ย ไอสัตว์
มันมี power up มันมี power up โอ้ยเหี้ยสัตว์ มันก่อนมีอันนี้ด้วยสายสะดือเนี่ยไอ้เหี้ย
ใส่สะดือโคตรเหี้ยเลย ใส่สะดือเหี้ย
อื
มึงโจมตีกูมึงเจ็บกูบอกเลยเหี้ยเมื่อกี้
ม โอ้ยเหี้ยไม่มีไม่มี barrier แล้วมี
เมื่อกี้เบดเมลเหี้ย
barrier แล้ว เฮ้ย เชี่ยมันเอาอุปกรณ์ไปห้าร้อยแล้วกูได้แค่ร้อยเดียวไอ้สัตว์ห้าร้อย
ไอ้เหี้ยหล่น ห้าร้อยครับ
Chaos Control อืมไอ้เหี้ยกูสู้ได้แล้วกูสู้ได้แล้ว
สัตว์เอ้ย มันเอาแล้วเหี้ยมันมันเป็นแล้วไอ้เหี้ย
กูเอาแล้ว No one can stop the ultimate life form เมื่อกี้อ่อนให้เล่นไม่เป็นตอนนี้เล่นเป็นละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหมันมันมันดีดขึ้นมาสามร้อยห้าสิบเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ จากร้อยเดียว
กูเอามั่งถึงตากูเอาคืนแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ย
Shadow Revenge
โอ้โหเอาแล้วเว้ย
อ้าวอ้าว
แล้วมึงค้างทำไมอ่ะ
กูตาย มาสู้มาสู้บนวัดธรรมกายดีวะเอ้า
ไม่โอ้สู้หัวนมเมีย
เหี้ยที่เล่นเลยแย่มากฮะ อืมไปเลยเหี้ยกลับไปฟ้องซิเวอร์เลย
เอ้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยลน ไอ้ที่รอบนี้กูแพ้จริงจังเลยสัตว์เอ้ย
มานี่มาเธอ เธอเธอเธอ
อ้อ เธอเหี้ยอะไรโอ๊ยเจ็บชิบหายเลย
เธอเธอเธอ เธอเธอ Chaos Burst Chaos
เธอเธอ อะไร บาส
เอ้า
กูล่วง
เอ้า
<laughs> การล้างแค้นของเคสไอ้เหี้ย
รู้จักเอ เออ
<laughs> บังเกอร์ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โห เอ้า
ไอ้ทำไมมันทำไมมันแปลกๆวะไอ้เหี้ย control โคตรเหี้ยเลย
มาดิ มาดิเธอเธอ
โอ้
เธอเธอ
ย อ้าว เสือกหล่นมาด้วยเธอเธอเหี้ยอะไร
มัน ตัวมันไหลไอ้เหี้ยกดไหลย้อน
ยาอ่อนโหยสัตว์
ว้าวกูเอาสกอร์มาหมดเลยเย็ดเข้
โคตรเหี้ยเลยมันเกินไปแล้วนะโฮสไคลอส
ก็เวลาคนมัน เฮ้ยเหี้ยไม่โดดหลบไอ้เหี้ยอันตายสิน
เดิน
ซึ่ง
กูมีวงแหวนกูมีวงแหวนกูมีวงแหวนอ้า
เฮ้ยหนีเก็บวงได้สัตว์เอาตัวรอดได้ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยไม่จับแกลี่มอสได้สัตว์เหี้ยอย่านะซิเวอร์ออกมา
จ๋า
จ่าเหี้ยอะไรออกมาไหนวะกูยังไม่เห็นเลย
มึงอะอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยมันเอาไปแล้ว
ของกูแล้วไอ้เหี้ยแม่งแกลี่มอสไอ้สัตว์แม่งเอสพีชีหนึ่ง no clip ไอ้เหี้ยกูกลัวแล้ว
อย่ามายุ่งกับกู
ไอ้เหี้ยซีเวอร์ no clip ไอ้สัตว์ตอนแม่งลอยคนน่ากลัวเลยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าลอยเข้ามา อ๋ออ๋อไปไหนวะ
อุ้ยหายไปไหนแล้วอะ
วิ่งเลยยังก็ตีนไอ้สัตว์
ตัวปั่นนี่ชื่อตัวปั่น
อ๋ออ๋อ
อุ้ยเจ็บ
อืมมันใช้ไม่ได้เหรอ หมัดกูไหมล่ะเอ้า วิ่งโคตรเร็วเลยมันวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ยมันไม่น่าจะวิ่งเร็วกว่านะไอ้เหี้ย
เหี้ย ไม่ไม่ชนะนะแต่สนุกดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมึงเล่นซ่อนแอบอะไอ้สัส
Hide and seek ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโซนิกสีขาววิ่งไล่ล่าคุณนี่
มึง เหี้ยน่ากลัวยิ่งไหวสัส
น่ากลัวกว่า Sonic .exe ไอ้เหี้ยโซนิคเซียนนี่
ดู เหี้ยเอ้ย
ฮัลโหล
เอาล่ะ Amy นะขึ้นวันนี้ก็อยู่กับเกม Sonic Robo Blast นะ
มึงไปไหนแล้ววะฮะอยากรู้จริงๆเลย
กูเบื่อจะทำอะไรบ้าๆอย่างนี้แล้วเฟ้ย อ๋อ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  อ้าว
เออ Sonic Boom ห้าร้อย
โอ้โหมันเดา
ห้าร้อย
เฮ้ยกูมีปืนกูมีปืน
เฉยเลยว่ะ
กูมีปืนกูมีปืน
ไม่มีปืน
เสือกจ๋า เสือกจ๋า
ไอ้ไอ้สัตว์อย่ามาโยโกอ้อ
เสือกจ๋า เสือกจ๋าเสือกจ๋า
ไม่ไหนสัตว์กูจะลงทันด้วย homing attack กูเหมือนกัน
อ้าว เอาอยู่ไหนวะ อ้าวอืมไอ้เหี้ยขอทีเหรอวะไอ้ปืน
เอ้ย
ขอทีอุ๊ย
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
ปืนไม่ อ๋อเหี้ยโดนไฟฟ้าไอ้เหี้ย เหี้ยโซนอะไรเนี่ย
โอ้ย
อืมลั่นกระบาลแม่งไอ้
นี่ก็บ้านแม่งหรอ
เสียงวิ่งน่ารักจังวะ โอ๊ย
จำสแกร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสือกจำสแกร์ไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่า อ๋อ
เงิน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 
ใครเข้ามาสปาร์กกันนี้วะ
ต่างกันร้อยเดียวเองนะเว้ย
ห้าร้อย
แล้วมันยิงดูได้หลายรอบไงสัตว์เมื่อกี้
ด่านนี้อีกแล้วเหรอไม่เอาเหี้ย
แมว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 
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ยา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าอย่า
ยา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  เอส พี โอ ก็ใช้กันนี่สีดำ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคนเหี้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งเอาอีกแล้ว ทำไมตอนที่กูมิก
<laughs>
Shadow มึงต้องเอาซิเวอร์มาตลอดเลยวะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้กูนึกว่ามึงเล่นตัวอื่นไอ้เหี้ย
กูเห็นภาพมันเวลามันยกของแล้วกูกลัวยังไงไม่รู้ไอ้
<laughs>
นี่ไงเอาอีกแล้วอ้อมันใช้ไม่ได้
It's no use
กูจมน้ำ
หายใจไม่ออก
Shadow โดนกดคอ
โดนกูเนี่ยแหละกดคอไอ้เหี้ย
เฮ้ย อ้อเจ๊
วิ่ง
เจ็บแสบมากไอ้เหี้ยหายไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
วิ่ง วิ่ง โอ้
อ้อเปิดปิด เอส วี ชีตดิไอ้เหี้ย
<laughs> แพ้แพ้ช่างแต่มันไอ้เหี้ยเน้นกวนตีน